อันนี้ ต้องไปไหนคราวนี้ โอ๊ย ตุ๊กตา ผี มันน่ากลัวอ้าว อ้า แต่ได้ไปเห็นหน้าตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมหลายคนคงจะคิดเลยใช่ไหมล่ะฮะว่าเฮ้ย เกมมันออกไปนานแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วไอ้นี่ทำไมมันพ่วงมาเล่นตอนนี้หรือว่า chapter 2มันมาแล้ว ไม่ใช่ฮะ <laughs> คือวันนี้เนี่ยคือผมเพิ่งได้มีโอกาสมาเล่นเว้ยจากที่เกิดเรื่องอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นเลยนะฮะก็ถ้าใครที่ รู้ก็นั่นแหละเรื่องนั้นแหละผมก็เลยเพิ่งได้มีโอกาสมาเล่นนั่นเองฮะซึ่งก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Poppy Playtime นะแต่ว่าผมว่าทุกคนคงรู้จักไปหมดแล้วแหละนะซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเล่นนั่นเองซึ่งไอ้การเล่นแบบธรรมดาเนี่ยแบบกรีดการแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมันธรรมดาไปแล้วผมว่า มันเล่นเกมผีแล้วมันกรีดการ์ดมัน ไม่ได้ วันนี้ผมเลยจะมาเล่นแบบ อย่างเงี้ย โอ้ โอ้ โอ้โห อุบาทเกิน ภาพ โอ้โห ภาพเฮ้ยก็ดูดีขึ้นมาแล้วนี่หว่า อันนี้คือโรงงานเหรอเดี๋ยวกูกลับเลยได้ไหมกูกลับไปดีกว่า เฮ้ยบอกว่าไร้ใจ gaming เดี๋ยวมันต้องไร้ใจดิมันต้องแบบ gift shop ร้านของ ไอ้นั่นร้าน ของขวัญนะฮะ Security อันนี้ห้องรักษาความปลอดภัย อันนี้ผม พอจำได้อยู่ ยังไงวะคือจะต้องไปดูสีของรถรางรถไฟใช่ไหม แล้วก็ต้องมาเล่นเทปอันนี้ด้วยไม่รู้ว่าสำคัญหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้มันคือเทปฮะ กด Tab เพื่อดู item ไม่เทป แล้วก็มาเล่นตรงนี้ แล้วก็จะได้ดูทีวียุคแบบจอแก้ว ไร้ใจไร้ใจ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
ก็เขาบอกกับมันว่ามันจะมีหุ่นรักษาการตัวหนึ่งที่ถ้ามึงเข้าไปมึงตายแน่นอนมึงยังไม่สายที่กลับไปก็กูกลับไปได้ไหมโอเคกูกลับไปแล้วกันนะเขาเตือนกูอย่างดีกูกลับไปดีกว่า แล้วก็ต้องมาดูสีเขียวชมพูเหลืองแดงใช่ไหมโอเคอ่ะฮะเดี๋ยวอ๋อไม่ต้องกด อ๋อ เป็นห้องรักษาการที่มีเทปสีน้ำเงินอยู่เก็บมา แล้วก็เล่นตรงนี้ มา เฮ้ยทอม อู้แก๊ปแพ็กเครื่องเล่นแสนสนุกเอาไหมกูเลยแล้วไม่ต้องพูดมากกูรู้ฟังแล้ว ไทเทนเดสเก็ป โมบอลแคนนอน ตอนแรกที่ผมเห็น trailer เกมนี้ผมนึกว่าตอนเราเป็นหุ่นยนต์ซะอีกนะเพราะว่าแบบมันมีมือเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้าไงเฮ้ยเสียงอะไร สามารถดึงสิ่งของมาได้แล้วก็ องเรียกไปสบาย object แต่ว่ามันเป็น ดึงแก้ได้แค่ของเล็กๆนะ แล้วก็อย่าไปดึงใส่ใครเข้าเหลาอ่ะโอ้โหสามารถดึงหัวคนหลุดได้เลยเหรอมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไฟได้ด้วยเพราะว่าไอ้นี่มันอุปกรณ์ฉลาดมากถ้าว่าเชื่อมต่อไฟไม่ได้เราจะเริ่มต่อเกมยังไงยูจะแก้แพ็กลิสโต แล้วมึงขายเครื่องเล่นอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยแม่งมีภาพ <laughs> มีภาพดึงหัวคนหลุดมาด้วยนะเอาไม้กูได้แล้วโอเค เนี่ยผมเล่นถือตรงนี้เองเว้ยถือข้างในเนี่ย มีแหลกนิดนึงนะฮะ คอมกากเกมมิ่งอ้าวแหลกชิบหายเลยพี่จ๋า นี่แหละเว้ยคือผมเห็นตรงนี้มันมีสองอย่างที่ผมอยากอยู่ได้ด้วยคืออย่างแรกเลยคือ กูจะอ้วกกูไม่ไหวตอนนั้นคือแบบเล่นแบบจะอ้วกผมแล้วก็ถนัดกิฟอย่างนี้แล้วก็อย่างที่สองคือไอ้เหี้ย โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วต้องทำยังไงต้องมาแปะตรงนี้ก่อนใช่ไหมเฮ้ย อะไรอะ Power Room ไร้ใจไร้ใจ อันนี้คือหุ่นเหรอ หุ่นอีกตัวหนึ่งเหรออุ้ยนี่มันจะเป็นตัวที่มีมาใน chapter 2หรือเปล่า ฮะ แล้วผมต้องทำอะไรวะเนี่ยเหมือนกับว่าไฟมันจะตกหรือเปล่าฮะ อ๋อไอที่มึงบอกนี่หว่าซีเรียสามารถที่จะโยงไอ้นี่ได้ใช่ไหม แล้วผมต้องโยงไปไหนวะเนี่ยไอ้นี่เหรอ แล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหม <laughs> โอเค มันก็ว่า มันจะมีอันหนึ่งเหรอหรือว่าตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ๋อมันหลุด เหมือนจะมีอะไรแถวนี้หรือเปล่า นี่ไงใช่ไหม เฮ้ย อันหนึ่ง ติดแล้วว่ะ แหลกด้วยแหลกด้วย ไรใจฮะไรใจ มึงปิดด้วย ปล่อยกูไป ไอ้มันหายไปไหนแล้ววะนะ แล้วไอ้ที่ผมเล่นในไฟในฟังกิ้นคือมันจะโผล่มาที่เป็นเหมือนคล้ายๆว่ามันจะมีอะไรสักอย่างเป็นแบบ สะพานขึ้นไปหรือเปล่าวะ มันจะเหมือนกันไหมอะ มันจะโผล่มาร้องเพลงใส่หน้ากูไหม <laughs> มันจะโผล่มาร้องเพลงใส่หน้ากูไหม อะไรใจอ่ะ อุ้ยทางยาวซะด้วย กูดู ทางยาวนี่วะกูโดนแน่เลย โอ้ยอันนี้ไม่เป็นห้องโล่งๆเหรอ แล้วมันจะตะครุบกูไหมเนี่ย Staff only เหรอ เราควรจะเชื่อฟังป้ายดีไหมเราเป็นคนเด็กดีอะเชื่อ staff only โอเค ห้องมันมืดจังวะ อ๋อมันเป็นแค่ โถงทางเดินเฉยๆแล้วมันจะ โอ้แม่จ๋า โอ้ยนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อตรงนี้นี่หว่าที่มันจะโผล่มาใช่ไหม ไหนโผล่มาดิ โผล่มากระชากหัวกูไปเลยแล้วกูจะได้ออกเกมนี้ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วอันนี้ มันเป็นเทปอะไรที่เราได้มาเป็นเทปสีไหนวะเนี่ย อ้าว เหมือนกับว่าผมอ๋ออันนั้นมันเป็นเทปที่เราไล่แล้วก็ใส่เลยด้วยว่า อยู่ไหนจ้าพี่จ๋า อย่ามากระชากหัวผมเดี๋ยวนี้นะพี่นะ อุ้ยแหลกตรงนี้แหลก อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ กด E ใส่เลยได้นี่หว่าลืมไปเลย เหมือนกับว่าเราจะต้องหากล่องสีเหลืองอะไรสักอย่างหนึ่ง ดึงเปิด อยู่โดนหลอกตรงนี้ใช่ไหมอยู่ได้เตรียมใจไร้ใจไว้ได้ครับแบบ โดนหลอกตายเลย อันนี้ jump scare แบบไม่ตายไหมคือ jump scare ที่แบบไม่ตายอะอะไรประมาณเนี้ย เป็น jump แบบบังคับ jump scare หนีไม่ได้โดนอยู่ดีอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อ่ะฮะอ่ะฮะ ตามสีเลย แล้วความแหลกก็จะมาเกิดขึ้นไม่รู้ว่าแหลกเพราะอะไรด้วย เฮ้ยเราได้อีกอันหนึ่งแล้วนี่หว่าแล้วไงวู้ครบส่วนนึกดี เอามาเลยเอามาเลย อย่าชักช้า เฮ้ยอ้าวมันเอาไปข้างบนเหรอ ไม่ใช่ อู้ได้สองสีมาแล้วคราวนี้ โอ้ได้สองสีมาแล้วเหรอ แค่นั้นเอง แล้วผมจะต้องกลับไปอ๋อแล้วผมจะต้องกลับไปตรงนั้นได้ป่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าข้างหลังมันจะมีไอ้นั่นแล้วคนจะกลับมันกลับไปได้ไหม มันจะมีประตูให้เปิดอยู่ข้างหลังไม่ใช่หรอ อ้าว มันปิดไว้นี่นะโอ้ปิดทำไม งั้นก็แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ฮะโอเคไป หมอบยังไงวะเนี่ยโอเคกดชิปในการหมอบ โอ้โห โอ้ไม่เห็นสนุกเลยเกมอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ต้องอะไรอ่ะ ต้อง two hand เหรอ ปึ๊บ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ผมคิดว่าจะต้องไปทำอะไรสักอย่างฮะ นี่ไงใช่ไหม แล้วผมจะต้องไปทำยังไง เอ้า มันขึ้นไปไม่ได้นี่หว่า ขึ้นไปไงวะเนี่ย นี่มันไหล มันไหล มันไหล อู้มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ ปึ๊บ แล้วก็ เอ้ย ไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้อ่ะ มือก็ไปไม่ถึงด้วยนะประเด็น มันก็ไม่ได้อยู่ดีหรือเปล่าวะ อ๋อ เราแก๊ปจากตรงนี้ได้เลย กูก็โง่ <laughs> ก็ไปเดินอ้อมมาตั้งไกล มัน ดังจากตรงนี้ได้เลย โอเค นี่ไงถึงแล้ว ไปต่อละ ไปต่อแล้วเลยไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ เอาเอ้ย คอดอกตกลงมาด้วย เอ้ย ไม่เห็นน่ากลัวเลย เกมอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อะไรอะ โอ้ มีของตกลงมาอีกแล้ว โอ้ย แหลก แหลก โอ้โห ห้องนี้มาแหลกกว่าเดิมอีกฮะคราวนี้ อันนี้เราจะต้องทำอะไรอะ Nobody live without a toy ไม่มีใครออกไปได้โดยที่มีของเล่นเหรอ แล้วกูต้องทำอะไรในความแหลกนี้ อ๋อ นี่ไงข้างบนกูไม่เห็นอีก ชิบหายปะ เราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผม จะได้ไป เปิดพลังงานอะไรสักอย่างไม่รู้อะ ต้องลองดู อ๋อ มีเทปด้วย แสดงว่าผมจะต้อง โอ้ easy เลย puzzle อย่างงี้ มันไม่ใช่เกมที่แบบเป็นเกม horror สักทีเดียวนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ต้องไข puzzle ซะส่วนใหญ่ แหม นี่เปิดอะไรให้เราดู
To
So, Stella.
เหมือนเกมคนนี้เขาบอกว่าการเล่นกับลูกตาตอนเด็กนี่
work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience?
เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเป็นแบบโอ้โหสุดยอด
Being way older than the person.
ฮะ ผมก็เจอความคลั่ง
I mean, the oldest people to ever live are
รัก กับ ไอ้หุ่นยนต์ของ เจ๊แล้วแหละใช่แต่ของเล่น
still younger than those. So
อุ้ยมันแหลกจังเลย ต้องรีบไปจากที่นี่แล้วฮะ มันแหลกมาก เอาอีกแล้ว ปริศนา puzzle มาอีกแล้ว พี่จ้า นี่ไง ย่นระยะ หนูต้องดูก่อนด้วยซ้ำนะว่าต้องทำยังไงที่ไหน มา พอเข้าใจแล้ว แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง โอ้โห นิดเดียวเอง ทำไมต้องใช้มันเป็นเรื่อง แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ย กูต้องวนไงวะเนี่ย หายแล้ว นี้เลยกันได้อยู่เลย Easy จังเลยนี้ ได้แล้วฮะ เครื่องติดแล้วกลับไปในข้างล่างดีกว่าโอ้ยอ้าวเฮ้ย มันเป็นการแก้ puzzle ซะส่วนใหญ่นะที่ผมบอกไปเลย แต่ว่าคุณทุกคนควรจะรู้แล้วใช่ไหมเอาแบบโอ้โหดูไปหลายเจ้าแล้วเกมมันออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วด้วยซ้ำอ่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะสร้างหุ่นยนต์ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยอะไรหนาอ๋อกดตรงนี้ก่อน มา อ้าวกดไปแล้ว อ๋อนี่ไง โอ้มันลืมโอ้ย เฮ้ยมันหันตามกูด้วย มันเหลือกตาตามกูมันเหลือกอะไรวะเนี่ยอ่ะมา ได้เวลาสร้างตุ๊กตาแล้วละเว้ยอู้ตุ๊กตาอะไรวะเนี่ย แล้วก็อ่ะฮะ นี่มา3ส่วนฮะเป็นตุ๊กตาอะไรอ่ะ ตุ๊กตาน้องหมา อะไรมึงหันตาได้ทำไม อย่า <laughs> หันตามนะ ว้าวเฮ้ยเลเซอร์ว่ะมันจะตัดเป็นแบบชิ้นๆไหมเนี่ย ไม่ใช่แฮะ มันต้องสแกนด้วยเหรอหรือว่าสแกนแบบผิดถูกอะไรมานี้แบบของแบบชำรุดอะไรมานี้ไง ถ้าของชำรุดก็จะส่งกลับไปแบบไปทำใหม่ไปรีไซเคิลแต่ว่าถ้าของแบบดีก็ผ่านอะไรประมาณนี้ ได้มาแล้วตุ๊กตาน้องหมา เอาไหมพี่ซี แต่ก็จะใส่ตรงนี้ใช่ไหม มันคือน้องหมาที่มีปีก Nobody live without อันนี้ ต้องไปไหนคราวนี้ โอ๊ย ตุ๊กตา ผี มันน่ากลัวอ้าว อ้า แล้วมาเลือกตรงหน้านี้ให้ด้วยนะ อะไรอ่ะ มันก็ไม่น่ากลัวนะ น่ารักไปซ้ำคุณดูดิ แล้วกูต้องไปไหนวะเนี่ย โอเค ยาไร้ใจของแท้เลยกูคราวนี้ อุ้ยมาแล้วน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจุงเบยไปทางนี้ใช่ไหมกูเห็นเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> มันติด อ๋อ โอ้ยแหลกแหลกแหลก อ๋อ ไปทางนี้นะ อ๋อ อ้าว โอ้ชิต น่ากลัวจังเลย น่ากลัวเอาเฮ้ยเอาทางตันเอาน่ากลัวจังเลยทางนี้ใช่ไหม มันกำลังวิ่งตามผมอยู่ไปทางนี้อ๋อเมื่อกี้มันติดอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะ วิ่งตามผมอยู่ ผมจะต้องไปทางไหนวะนี่อ้าวสไลด์ลงมาเดี๋ยวแหลกๆแล้วก็มาทางนี้ใช่ไหม ต้องดูทางแยกไว้ก่อนเลยอะ อ้ายยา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 ไม่ ยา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 ยอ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  แล้วก็เอ้าชีดดีนะดูวิธีกดชิปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เปิดมันมาแล้วเนี่ยมันมุดมาแล้วเนี่ย ไอ้มุดที่มันอยู่ในเกียร์ไฟได้ฟังกี้มันมาจากอันนี้นี่เองฮะ เฮ้ยมันวิ่งช้าจังเลยอะเฮ้ยมันวิ่งช้าจังเลยอะเออ อ๋อ มาตรงนี้แล้วยังไงต่ออันนี้ใช่ไหม อะไรอะ เอาเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ แล้วก็ Huggy Wuggy ก็ได้จบชีวิตลงไปแล้วฮะ ขอไว้อะไรให้เขาด้วย น่ากลัวจังเลย ปกติผมเป็นคนกลัวเกมผีนะ แต่ไม่รู้สิ มันอาจจะโผล่มาไม่ได้เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ไม่ได้ jump scare ด้วยก็ถือว่าเป็นการที่ soft อยู่ฮะ เออ ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเกมอะไรก็ไม่รู้ ไปเทปเก็บมา ต้องมาดูฉันตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย ต้องมานั่งกูต้องมานั่งพยักหัวแล้วเนี่ย
I'm not worried about myself.
ใครร้องอ่ะ
One breakthrough and I'll be back.
ใครร้องเข้ากล้องอ่ะ
We must forge onwards in the name of science.
กล้อง ไม่ใช่ดิใครร้องเข้าไมค์อ่ะไมค์ นายไม่เก็บเสียงกันนะเพื่อน
Whether those who are beneath us understand it or not.
นะ
End of
โดนเจ้า Huggy Wuggy กินไปแล้ว น่าสงสารเขาจังเลย แล้วเมื่อกี้ที่มาตกไปไหนวะนะ Huggy Wuggy โอ้โห โรงงานหรืออะไรวะเนี่ยทำไมมันกว้างจังเลยอะมันลึกจังเลย นี่มันขุดถึงไปถึงบาดาลโลกหรือไงวะเนี่ยโอเคฮะ ไม่วิ่งอันตรายอย่าเข้ามานะหันกลับไปกลับไปไม่หยุดหยุดหยุดอ้าว ก็เหมือนเชิญชวนอะพูดจริง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ มาแล้วจ้า ผมวิ่งอยู่ไรใจแล้วเอ้ยทางตรง เป็น ทางตรงของปีอ้าว อุ้ยหมอน อันนี้เป็นบ้านเด็กเหรอ เหมือนกับว่ามันตรงนี้มันมีประตูที่มันโดนกันไว้อยู่นะ แล้วไอ้ที่เราต้องใช้มือแดงแล้วก็มือฟ้าตรงทางที่เราเข้ามาล่ะตรงที่มันมีไอ้นั่นโชว์อยู่อะ หรือว่านั่นไม่เป็นส่วนของ chapter 2ฮะ ว้าวนี่มันตุ๊กตาที่มันอยู่ตรงหน้าโชว์นี่นาอยากได้จังเลยขอนะโอ้
You opened my case.
อุ้ยแอนนาเบลเหรอวะเนี่ย <laughs> นายเปิดกล่องนั่นแล้ว โอเคฮะ จบ chapter 1ไปแล้ว กลายเป็นว่าเราเข้ามาในโรงงานล้างของแห่งหนึ่ง แล้วได้มาเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เราเนี่ยเคยเป็นคนเรียกช่วยประมาณว่าแบบเป็นพนักงานในโรงงานนี้อะไรประมาณนี้ช่วยออกแบบ แล้วเราก็โดนมันไล่ล่าฮะ สุดท้ายแล้วก็มาเจอตุ๊กตาแอนนาเบลที่ นายเปิดกล่องฉันแล้ว แล้วคราวนี้ก็จะมีผีมาบุกเราใช่ไหมทั้งผีซามูไรทั้งผีเหรียญทั้งผีอะไร โอ้ ใน chapter ที่2นี่ต้องรอดูเลยฮะว่ามันจะมีผีกี่ตัวโผล่มา <laughs> ไม่ใช่ มันเหมือนแอนนาเบลจริงนะ อยู่ในกล่องแล้วเป็นตุ๊กผีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงอะ แต่แอนนาเบลมันจะน่ากลัวกว่านี้ เยอะเลย ถือว่าจบไปแล้วฮะ มันก็ไม่ไร้ใจสักทีเดียวนะ มันก็เหมือนกับเรื่องปกตินั่นแหละ แต่ผมแค่โอเค อยากจะเล่นไว้เผื่อมีคนอยากจะมาดูแบบประมาณว่าผมเล่นอะไรมานี่ไงโอ้ยยังมีคนมาดูผมเล่นเหรอ <laughs> พูดซะเหมือนตัวเองแบบ ดังอะไรมานี้ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ โอเค จบไปแล้ว chapter 1เป็นเกมที่ไม่ได้ยาวมากนะ เล่นไม่ถึงแบบ1ชั่วโมงก็จบแล้ว แล้วก็ราคาถูกด้วยฮะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะจบไปแบบ ตอนแรกนะคิดว่ามันจะเล่นจบภายในนี้เลยเว้ย คือแบบตั้งแต่เริ่มจนจบเลย มันจะจบภายในนี้เลย แบบตอนแรกก็ตกใจนะเกมราคาแค่ประมาณ99บาทใช่ไหม แล้วแบบโอ้โห ถ้าในเรื่องมันจะลุ่มลึกแบบยาวนานอะไรมานี่มันก็คงจะไม่ใช่ ก็ตามที่คาดไว้ฮะ ก็คือ มันเป็นแค่ chapter 1แล้วก็ chapter 2มาเนี่ยตอนไหนไม่รู้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอัปเดตในตัวของเกมเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเกมแบบ เป็นเกมใหม่ที่แยกมาเลยคือแบบ Poppy Playtime chapter 2อะไรมานี่ไง ก็ต้องรอดูฮะ ก็ โอเคสำหรับเรื่องเกมPoppy Playtime นะฮะ เป็นเกมที่ เรียกว่าเกมหลอนมันก็มันหลอนแหละ มันหลอนแหละ แล้วก็แต่ส่วนมากเนี่ยมันเน้นเป็นแนว puzzle ส่วนใหญ่ในตัวของ chapter 1ฮะ ผมไม่รู้ว่า chapter ต่อๆไปเนี่ยมันจะเน้นความหลอนมากขึ้นหรือเปล่า โดยเฉพาะไอ้ต่อไปเนี่ยที่มันเป็นตุ๊กตาแอนนาเบลเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ <laughs> รอติดตามด้วยกันฮะ ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ายังสนุกอยู่เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยคนเล่นไปแบบโอ้โห เราจะว่าคนไทยนะเล่นไปโคตรเยอะแล้วอะแบบ <laughs> เยอะมากๆแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ยังมาดูคลิปนี้แล้วยังสนุกอยู่ก็ต้องขอบพระคุณมากเลยฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ